องค์ใด พระธรรมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม
วันที่ 7 ตั้งใจ ใฝ่ฝึกฝน ฝึกหัดตน เข้มแข็งและขยัน ทำหน้าที่ต่อไปอย่างจริงจัง ไม่หยุดยั้ง ทำดีมีสุขเอ่ย ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระกรุณาคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ เป็นที่พึ่งอันเอกของชาวโลกทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่จะนำเราผู้ปฏิบัติตามให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นธรรม ปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ เป็นผู้สืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ เราทั้งหลายขอน้อมกายวาจาใจ บูชาพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะอันเราท่านทั้งหลายจัดตั้งบูชาไว้ดีแล้วด้วยความเคารพ ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกๆรูป ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เช้าวันนี้ รายการเพิ่มพลังจิตพิชิตทุกข์ ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ก็จะได้นำเอาสาระ ที่เป็นธรรมะ มามอบเป็นของขวัญทางปัญญาให้กับท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังกัน เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ โดยเฉพาะ ทุกๆเช้า เราตื่นขึ้นมา พร้อมกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก เราได้มีโอกาส ได้ลืมตามา แล้วก็ได้มองเห็นสิ่งที่เป็นสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ใช้กายวาจาใจของเรา บำเพ็ญประโยชน์ตน บำเพ็ญประโยชน์ส่วนรวม เพื่อที่จะให้ตนเองนั้นมีความสุขมีความเจริญตามสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติ และก็เพื่อที่จะให้สังคมได้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรคใดๆเข้ามา ทำให้ชีวิตของตนเอง ต้องเป็นทุกข์ สิ่งที่สำคัญก็คือการฝึกตนเอง การฝึกตนเองนั้นเป็นเรื่องที่เราทุกคน ควรจะฝึกให้เป็นคนตื่นตัวเป็นคนว่องไวเป็นคนก้าวหน้า โดยเฉพาะวันนี้ ก็จะนำเอาคำสอนของ หลวงปู่ปัญญานันทะภิกขุ ท่านสอนว่าคนเรานี่ มันโตอยู่สองอย่าง ร่างกายกับจิตใจ ร่างกายก็เจริญเติบโต เป็นเรื่องของธรรมชาติ ก็กินอาหารมากๆแล้วก็มันเติบโตไปตามเรื่องของมัน แต่ว่าจิตใจที่จะเติบโตนั้น มันต้องเติบโตด้วยคุณธรรม เป็นเครื่องคุ้มครองรักษาจิตใจ ถ้าไม่มีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาจิตใจแล้วจิตใจก็จะไม่เติบโต ก็จะเป็นจิตใจที่มีความอ่อนแอไม่สามารถที่จะต่อสู้กับปัญหาชีวิตที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ ผลที่สุด มันก็เสียผู้เสียคนไปตามๆกัน นะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย เติบโตสองทางคือทางกายกับทางใจ ทางกายก็ ถ้าเป็นเด็กก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ถ้าคนกลางคนก็จะ เติบโตขึ้นไปเป็นคนสูงวัย ในทางพุทธศาสนานั้นผู้สูงอายุ ก็มีแต่วัยเสื่อม เดี๋ยวก็เจ็บตรงนั้นเดี๋ยวก็เจ็บตรงนี้ เช้าขึ้นมาบางคนก็เจ็บขา บางคนก็เจ็บแขนบางคนก็เจ็บมือ บางคนก็ เจ็บตามร่างกายอันนั้นเป็นเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ ที่จะมาเบียดเบียนเรา แต่ว่าเราอย่าเจ็บใจ นะอย่าเอาสิ่งที่มันทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ มาใส่ไว้ คิดแต่เรื่องดีๆไว้ นะอย่าทำให้ใจของตนเองต้องเศร้าหมอง นะไปคิดลบนะทำให้ใจของเราเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว นำความสุขมาให้ การฝึกจิตเนี่ยที่ข่มได้ยากมันเป็นของเบา มันตกอยู่ในอารมณ์ตามที่ใคร่เป็นการดี นะเพราะว่าจิตของเรานี่ถ้าไม่ฝึก ไม่ยกจิตให้มันสูงขึ้น นะเราก็จะจมปลักอยู่กับตรงนั้น เช้าขึ้นมาก็แทนที่จะปลุกตัวเองนะไปสวดมนต์ไหว้พระไปนั่งสมาธิไปฟังธรรม เราก็มานั่งจมปักอยู่กับ ความรู้สึกเก่าๆโอ้ชีวิตฉันมันเป็นทำไมจึงเป็นอย่างนี้อ่ะนะโควิดมันก็อยู่รอบข้าง สิ่งภาวะแวดล้อมมันก็มีมากมาย อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ย นะโควิดก็เต็มไปหมดโรงพยาบาลสนามก็ไม่พอ โรงพยาบาลรัฐบาลก็ไม่พอโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่พอนะมันไม่พอหรอกไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันเบียดเบียนเราตลอด แต่ว่าเราต้องพยายามที่จะระมัดระวัง จิตใจที่สำคัญมาก บางคนเป็นทุกข์ไม่กล้าออกไปไหน ไม่รู้จะทำอย่างไรชีวิตที่มีอยู่ จริงๆแล้วเราก็มีทางออกอยู่ญาติโยมทั้งหลาย บางคนฉลาด ทำบ้านของตนเองให้เป็นวัด ทำบ้านของตนเองให้เป็นสวน ปลูกผัก ปลูกพืชสวนครัวรั้วกินได้ ก็ทำประโยชน์ได้ แล้วก็หาที่เหมาะๆทำเป็นที่ ร่มๆแล้วก็ปูเสื่อปูสาดไว้เอาพระพุทธรูปไปวาง นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ ก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งในส่วนตรงนั้น เพราะฉะนั้น เราก็ต้องคุ้มครองจิตของเรา คุ้มครองด้วยอะไร ก็ด้วยสติปัญญาที่มีอยู่นะพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่าผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตที่เห็นได้ยาก ละเอียดอ่อน มันตกอยู่ในอารมณ์ตามที่ใคร่ เพราะจิตที่คุ้มครองแล้วนำความสุขมาให้ นะเพราะฉะนั้น นะพระองค์จึงสอนต่อว่าผู้ใดสำรวมจิตซึ่งเที่ยวไปได้ไกล เที่ยวไปดวงเดียวไม่มีร่าง มีแค่คูหาคือตัวมนุษย์เป็นที่อาศัยได้ผู้นั้นก็ย่อมพ้นจากบ่วงแห่งมาร นะเพราะฉะนั้น เราจะต้องเป็นผู้ที่มีปัญญา ไม่ต้อง กังวลอะไร นะพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสต่ออีกว่าผู้มีจิตไม่ตั้งมั่น ไม่รู้แจ้งพระสัทธรรม มีความเลื่อมใสอันเลื่อนลอย ปัญญาของเขาย่อมไม่บริบูรณ์ ผู้มีจิตอันกิเลสไม่รั่วรดแล้ว มีจิตอันกิเลสตามกำจัดไม่ได้ ละบุญและบาปได้แล้วเป็นผู้ตื่นอยู่ย่อมไม่มีภัย นะอันนี้ก็นะพระองค์ก็ได้สอนว่าผู้มีปัญญานะเช่นไรจึงเป็นผู้ไม่มีภัย นะก็คือนะพยายามที่จะ ฝึกหัดปัญญาของตนเองไม่ให้กิเลสมันรั่วรด นะแล้วก็ พยายามไม่ไป ยึดเอาว่าอันนี้นะมันเป็นบุญที่ฉันจะต้องทำให้เต็มที่อันนี้มันเป็นบาปฉันจะต้องทำให้เต็มที่อะไรทำนองนี้นะเป็นผู้ตื่นนะก็คือเป็นพุทธะอยู่ตลอดเวลาย่อมไม่มีภัย นะเพราะฉะนั้น ทุกๆเช้านะเราก็มาฟังธรรมะกัน พี่น้อง ที่มีความฉลาดในการที่จะพัฒนาชีวิตจิตของตนเองนะก็มีที่พึ่ง นะก็คือนะตื่นเช้าขึ้นมาก็ชวนกันนั่งสมาธิ นะแล้วก็สวดมนต์นะฟังธรรมกันนะก็เป็นสาระเป็นประโยชน์นะในตอนท้ายก็ขอฝากท่านทั้งหลายว่า บุคคลนะแม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็สามารถให้ทานกับผู้อื่นได้ด้วยสิ่งของ5ประการ นะก็บอกก็คือ 1 ใบหน้านี่เป็นทาน นะเป็นทานอย่างไรก็คือสามารถให้รอยยิ้มให้ความสดใส นะตื่นเช้าขึ้นมานะเราเจอหน้ากันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่เขาเรียกว่าให้ใบหน้าเป็นทาน อันที่สองให้วาจาเป็นทาน นะพูดให้กำลังใจกัน พูดให้ความชื่นชมปลอบประโลมผู้อื่นให้แจ่มใสให้ได้สติ นะบางคนเขามีปัญหามีความทุกข์นะพอได้ยินได้ฟังสิ่งที่เราพูดนะเขาก็อาจจะมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต นะส่วนที่สามจิตใจเป็นทาน ก็คือพูดเปิดอกเปิดใจกับผู้อื่นด้วยความนอบน้อมด้วยความจริงใจ นะไม่มีอะไรมาปิดบังนะจิตใจดีนะก็ทำให้ สังคมนั้น มีความเจริญมีความก้าวหน้า ส่วนข้อที่ 4 คือให้ดวงตาเป็นทาน นะใช้แววตาแห่งความหวังดีความโอบอ้อมอารีกับผู้อื่น นะไม่ไปมองคนอื่นในแง่ร้ายนะไม่ไปคิดกับคนอื่น ในทางที่มันทำให้เขาเป็นทุกข์นะเราก็คิดดีๆไว้นะแล้วก็มองเขานะมองเขาด้วยความรู้สึกอ่อนโยนโอบอ้อมอารี นะส่วนข้อที่5ก็คือให้กายเป็นทาน ก็คือการช่วยเหลือ ผู้อื่น ใช้กายบำเพ็ญประโยชน์ตนบำเพ็ญประโยชน์สังคม อย่างน้อยตื่นเช้าขึ้นมาถ้าใครต้องการปฏิบัติธรรมก็ใช้กายนี่แหละนะก็คือการกราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ทำความสะอาดบริเวณบ้านของตนเองบริเวณวัดของตนเองช่วยเหลือสังคมเท่าที่สามารถจะทำได้ นะเพราะฉะนั้น อย่าเป็นคนตระหนี่นะในการให้เลยนะเราก็พยายามที่จะใช้ ส่วนที่มีอยู่ในร่างกายของเราตั้งแต่ใบหน้าวาจาจิตใจดวงตากายอะไรพวกนี้แหละนะทำประโยชน์ให้กับ ตัวเองด้วยนะให้กับสังคมด้วยทุกวันก็จะมีความสุข ดังนั้นขอให้ฝึกจิตของเราญาติโยมทั้งหลายจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ นะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการธรรมะเพิ่มพลังจิตพิชิตทุกข์นะซึ่งก็พยายามที่จะทำให้มันปกตินะช่วงนี้ อาจจะไม่สะดวกนะในเรื่องของสถานที่นะเพราะว่าที่วัดรัตนปัญญานะก็มีการบูรณปฏิสังขรณ์ นะเอกสารต่างๆบางทีมันหาไม่เจออุปกรณ์ต่างๆมันหาไม่เจอต้องขนย้ายนะพระเจ้าพระสงฆ์นะอยู่กันไม่ค่อยสะดวกสบายนะแต่ว่าก็นึกถึงคำสอนของหลวงปู่ปัญญาตลอดว่าความลำบากมันสร้างคนความสบายมันทำลายคนเราก็เห็นแล้วว่าการที่บางครั้งเราอาจจะไม่มีที่พักอาศัยนะก็ด้วยอาศัยการที่เขากำลังบูรณปฏิสังขรณ์อยู่ นะก็ต้อง โยกย้ายสิ่งของตรงนั้นตรงนี้นะมันก็เป็นภาระนะแต่อย่างไรก็ตาม ขออนุโมทนากับญาติโยมนะที่ สนับสนุนนะในการบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามนะเพื่อเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ นะไม่ว่าจะเป็น กุฏินะกุฏิสงฆ์นะซึ่งก็ คุณแม่สุชาดาปทวานิชนะได้เป็นผู้อุปถัมภ์ในส่วนที่เป็น ศาสนสถานกุฏิสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์ที่บูรณะ นะส่วน สถานที่ที่เราต้องการในการที่จะบูรณะแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ก็คือศาลาปฏิบัติธรรมโรงครัวนะห้องน้ำห้องส้วมนะซึ่งก็ยังต้องใช้ปัจจัยเป็นจำนวนมาก ญาติโยมท่านใดพอที่จะ มีปัจจัยพอที่จะได้ ทำบุญในส่วนที่เป็นสาธารณประโยชน์ ก็ติดต่อมาได้ที่วัดรัตนปัญญานะซึ่งตอนนี้ก็กำลัง สร้างกำลังรื้อในบางส่วนแล้วก็เสริมเติมในบางส่วนเพื่อที่จะให้ สมบูรณ์ตามแบบแปลนของซิตี้ที่เขาอนุมัติไว้นะก็ขอ บอกบุญมายังท่านทั้งหลายนะเผื่อว่าท่านมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆพอที่จะได้ร่วมสนับสนุนนะคนละเล็กคนละน้อยก็สามารถที่จะทำให้กิจกรรมการบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามของวัดรัตนปัญญาสำเร็จได้ นะซึ่งตอนนี้ก็รอปัจจัยจากญาติโยมทั้งหลายที่ ส่งมาร่วมด้วยช่วยกันนะก็คิดว่าก็พอจะได้ ผ่อนผันในเรื่องของการ ค่าใช้จ่ายซึ่งรับเหมาก่อสร้าง ใช้ปัจจัยเป็นจำนวนมากพอสมควรสำหรับวัดเล็กๆอย่างวัดรัตนปัญญาซึ่งก็มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินก็ยังคงค้างอยู่ แล้วก็มายังเรื่องก่อสร้างซึ่งใช้งบประมาณ 460,000 เหรียญ ซึ่งตอนนี้ก็ เหลือปัจจัยอยู่อีกไม่มากก็พยายามที่จะบอกประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกันใครพอที่จะช่วยได้ก็ขอเจริญพร ต่อไปขอเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้มีพระคุณทั้งหลายพ่อแม่ปู่ตายายยายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้ทุกคนมีส่วนแห่งบุญที่เราได้ทำในครั้งนี้ด้วย อิทังโนยาตีนังโหตุสุกิตาโหนตุยาตโยขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมกิจการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอเจริญพร
องค์ใดพระสัมพุทธ วิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัก สาธุ ภาวนา ดุสรณา คือพระ